ครับสวัสดีครับพีท ทองเจือนะครับก็ตอนนี้อยู่ที่ Doctor Tony นะครับจริงๆแล้วก็มาดูแลตัวเองที่นี่มาหลายปีแล้วนะครับวันนี้เนี่ยที่จะมาทำ Ulthera ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะสักประมาณปีหนึ่งจะทำ Ulthera สักครั้งหนึ่งถ้าส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นการ maintain แล้วก็ดูแลให้ทั้งผิวแล้วก็สภาพของโครงหน้าเนี่ยมันอยู่ใกล้เคียงเดิมมากที่สุดโดยใช้เทคโนโลยีของ Ulthera เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เราเลือกตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่ทำไว้ครั้งสุดท้ายก็เลยเข้ามา maintain จริงๆหน้าก็ยังไม่มีปัญหาอะไรมากเท่าไหร่นอกจากที่จะไม่ชอบมากก็เรื่องเป็นเรื่องผิวที่ผมใช้งานผิวหน้าค่อนข้างหนักไม่ว่าจะเป็นงานที่ทำแล้วก็การออกสู่แดดเยอะๆทำให้ complex หรือว่า texture ของผิวหน้าเนี่ยมันไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะฮะเราเคยรู้สึกว่ามันเคยดีกว่านี้ก็เลยต้องคอยดูแลถ้าสำหรับผมแล้วเนี่ยก็จะเลือกที่Doctor Tony ครับเพราะว่ารู้ใจกันแล้วก็ไว้ใจที่คลินิกนี้เวลาเราขอคำปรึกษาใดๆเนี่ยจะได้ข้อปรึกษาที่ดีเสมอแล้วก็ตอบตรงโจทย์ทุกครั้งยังไงก็ท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะครับถ้าเป็นท่านผู้ชายนะครับก็ลองมาปรึกษาดูว่าแต่ละท่านมีปัญหาอะไรบ้างแล้วควรจะแก้ยังไงนะครับที่Doctor Tony Clinic เนี่ยมีคำปรึกษาดีให้ทุกครั้งเลยนะครับอย่าลืมนะครับพบกันครับ